ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่
อ่า
ที่เขาล่องเรือไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ
วัดกรมยาน
นะคะ จะพาไปเที่ยวนะคะวันนี้คือวันว่าที่ไหมหลาย
กรมท่ายานอะไรไปอ่ะ ที่เคยข้ามไปอ่ะ
ตอนนี้เรา
เจ๊นุ้ยก็ไปอ่ะไปกันเยอะจัง
อ่า จุดแรก
กับบางค้านะ
นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปโรงหายได้เบอร์มาถึงกับเบอร์สองได้กระดาษกันแบบเปียกทุกคนคือเออก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่า ทำบุญให้วัดนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่โซนถ่ายรูปที่เป็นพวกตุ๊กตาตุ๊กตาอย่างนี้นี่ทุกคน อุ้ย นี่ก็ก็ถ่ายรูปอยู่แถวๆนี้ เราต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสมายแล้วเราก็กำลังเดินอยู่ทุกคนโอ้โหแดดร้อนมากทุกคนมาตอนนี้ ร้านไหนอุ้ยเหลือยี่สิบบาท จะซื้อไหมล่ะ ร้อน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  แต่ก็ไม่เป็นไร ลองมาวัดกัน มาวัด เพราะ
เหยียบขามันทำไม
พอดีเมื่อกี้เราเว้ยก็เลยเหยียบ นี่ทุกคน นี่ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าก่อน
ห้องเลยวะเดี๋ยวไม่เกิดไม่ไม่
คือ สมายเอ๊ะ คืออะไรอะไร น่าจะเป็นเออ
ไปนู้นแล้วมั้ง ไหน
ก็
ก็ไปดิก็เดินไปสิ
โอ้ย อ้าว
ไม่เห็นเขาถ่ายรูปไปเดินไม่มองเลยอ่ะ เดินกลางเขาเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวเหรอ อุ้ย ทำไมต้องเดินชนพี่วะพี่ไม่เข้าใจจริงวะ
อะไรเดี๋ยวฉันน้อง อะไรนั่นน่ะ
เหยียบเท้าน้อง
ไหนพ่อไปทางไหน
ไม่รู้ เนี่ยทุกคน อาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าเลยก็ได้ นี่เราก็ได้มาแล้วว่าลงมาด้วย เออ อะไรอ่ะ
เนี่ยชอบมาตรงการพนันไงที่มาไม่มาอะไรหรอก
ล้วงไหเหรอ
มาไหว้พระเหรอ
เอามามาไว้พามาล้วงไหเหรอ เดี๋ยวทุกคนตรงนี้ก็คือที่ล้วงไห เฮ้ยทำไมมีอ่ะ โอ๊ยป้า
มันไม่ได้มาทำอะไรหรอกไอ้แปดมันไม่เคยมา
นี่ครับเราก็จะมาทำบุญกันแล้วเมื่อกี้ไม่ว่าทำบุญล้วงไหก็คือทำบุญการแพทย์ นี่ก็ทำบุญ ชีวิตนะ เออใช่ทุกคน ไม่ค่อยกล้าถ่าย ป้าหรอเขาไม่ให้ถ่ายนั่นแหละแต่หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าถ่ายด้วย ก็ไปต่อไป ตอนนี้นะคะเราก็จะไปปิดทองกันนะคะทุกคนวางของกันนะ
กับจับน้องนี่ลูกมันน้ำตรงนู้นน่ะ น้อง
นี่นะคะจะเอาตรง นี้ นะ
อยู่ก็เสร็จอันเดียวเลย ตรงยัดไฟตรงยัดไฟไปโกน
นี่นะคะ ว้าวก่อนโอเค ปิดให้ครบก่อนนะ คนใช่เรา ปิดทองเสร็จแล้วดีทุกคนเห็นไหม ก็ต้องมี
ดูเหงื่อแม่ดิ
นี่นะคะเราก็เสร็จแล้วกำลังกลับแล้วนะคะทุกคนนี่ทุกคน
ทุกคนนั้นนี่น้องพาลูกมาเที่ยวเองเนาะ
คือเมื่อกี้ตอนแรกจะเดินต่อแต่ว่าน้อง
เอาลูกก่อนหน้าน่ารัก
อีกแบบผมไม่ได้ถ่ายมิกกี้เมาส์แต่มันติดมาด้วยก็ดี
ร้องไห้ไม่ไหวเลยทุกคนโอเคบ๊าย ใครชอบอยู่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปัดนะเป็นการอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์อยากให้
เฮ้ยดีใจได้ถ่ายอุลตร้าแมนรู้นะเห็นคนเลย
ไปที่ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะที่คนอีกใหม่แล้วก็
เออหล่อและดู หล่อและดูดีด้วยนะ
ถ้าลูกปัด
ดูอุ้มลูกมาเที่ยว
ไปหรือไปได้แล้วไปก็โอเค
พี่เดี๋ยวพี่ดูรูปอยู่
น่ารักแบบไม่ต้องพึ่งเมียเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
เราเรารักสุขภาพ เรารักลูก แอบชอบเขามาเนี่ยมาเนี่ย เพราะเขาตอนนี้เขาโสดอยู่ด้วยเขาโสด แอบชอบเขาเนี่ย
เขามาหากันโดนแซวเขามาหา
เขาถ่ายวีดีโอมาแล้ว ชอบก็บอกว่าชอบ
ลุงอ่ะ
เกลียดกันก็พอแล้ว
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียด
โอเค แล้วไม่อยากคบด้วย ก็ไม่ชอบแล้วก็
นี่ก็ขยันแล้ว
ก็ไม่อยากคบด้วยไง
โอ้ย อะไรนี่ก็ถ่ายจังเลย